สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ให้ทายว่าตอนนี้พี่จี้อยู่ไหน
อ๋อก็ต้องร้านส่งเนาะ
พี่จี้อยู่ร้านซื้อของส่งกำลังเช็คของอยู่ค่ะ มาซื้อของเข้าร้านนะคะ ให้ดูของ กำลังตรวจเช็คสินค้าอยู่ค่ะ ร้านเขาดีมาก ถ้าเขาลูกน้องยิงเกินอย่างเงี้ยเขาก็จะคืนเงินให้เรานะคะ ตอนนี้เราก็รอนิดนึงนะคะ รอในการตรวจสินค้าอยู่ว่าเราซื้ออะไรไปบ้างเนาะ ให้ดูนะคะ เขามีทุกอย่างร้านเนี้ย มีทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบมีหมดค่ะ สุดยอด ตอนนี้ก็รอนะคะ รอการตรวจสินค้า วันนี้จะมาซื้อเหล้าเบียร์แต่เขาไม่ขาย เพราะว่ามันเป็นวันเลือกตั้ง เลยอดเลยค่ะ เลยอดไม่ได้ซื้อเลยค่ะ ถ้างั้นเราก็รอเช็คของอยู่ต่อไปเนาะ น้องเขากำลังตรวจรอบที่นี่คือเขาดีนะคะ ก่อนที่เขาจะปล่อยของออกไป เขาไม่ได้ดูแค่ใบเสร็จ เขาจะเช็คดูว่า ของของเราอ่ะ ในรถเข็นอ่ะ มีจำนวนเท่าในใบเสร็จหรือเปล่า คือที่ชอบตรงนี้ไง ชอบตรงนี้คือเขาดูดีมากอ่ะ นี่นะคะ ของยังเต็มรถเข็นอยู่ค่ะ นั่งรอเหมือนเดิมค่ะ นั่งรอน้องเขากำลังตรวจอยู่ เขากำลังตรวจเช็คสินค้า ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ การมาซื้อของต้องใจเย็นอากาศร้อนอย่าร้อนตามอากาศนะคะ แต่เสียจงอารอนร้อนตามอากาศไปแล้วค่ะเสียจง ดู อันนี้ก็สีผม เบอร์ลีน่าสีน้ำตาลเข้มนะคะ ทุกสิ่งอย่างเราต้องใช้เวลาทุกสิ่งอย่างเราต้อง ใช้สตินะคะ การซื้อของแต่ละอย่างมันไม่ใช่ง่าย ๆ ค่ะ เนี่ยนี่จะพวกน้องๆนี่คือพนักงานนะคะเขากำลังตรวจเช็คของอยู่ค่ะ กำลังตรวจเช็คของอยู่ ขนมนมเนยแล้วก็มาซื้อไปค่ะ อันไหนที่เราขายดีเราก็ซื้อไปเรื่อยนะคะ โอเคค่ะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวจิ้มให้ดูเนาะ ไปก่อนนะคะ สุดยอด เวียนหัวตามที่ไปเลยนะคะ เนี่ยเขากำลังตรวจเช็คอยู่นะคะ คนเยอะมากวันเนี้ย แต่จริงๆจะมาเอาเหล้ามาเอาเบียร์แต่เขาไม่ได้ขาย เนาะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ